องค์พระธาตุจอมแจ้ง วน3รอบเหมือนเดิมนะคะ องค์พระธาตุจอมแจ้ง องค์พระธาตุซอแฮ องค์พระธาตุซอลิง เป็น3พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดแพร่ เป็นองค์พระธาตุ3พี่น้องนะคะ อันนี้เรามาเป็นองค์พระธาตุองค์ที่3แล้ว วัดนี้เป็นวัดที่เงียบสงบ เหมาะกับการที่ได้มาไหว้พระทำบุญ เหมาะกับการทำบุญ เงินที่เราทำบุญน่าจะได้บูรณะซ่อมแซมวัดจริงๆ
เออจุดไหนเนี่ย
ทองเหรอคะ เข้าไปในนมัสการในหลวงพ่อจอมแจ้งในโบสถ์นี้ น่าจะติดในโบสถ์นี้คุณ
เทียนน่ะ มา
นี่ไงเอามาแล้วค่ะ
ไว้จุดไหน
เขาไม่น่าจุดกันไหมคะเงินที่ทำบุญนี้น่าจะได้แบบบูรณะวัดจริงๆแล้วเป็นวัดที่เก่า ต้องใช้เงินที่บูรณะอีกเยอะ
ปิดตรงนี้
ค่ะ องค์พระธาตุจอมแจ้ง